จ๊ะเอ งวดนี้จะได้ตัวไหนวะ นะลูก จะได้ตัวไหน
ลา ไหน
เลขจะออกตัวใดวันที่สิบหกนี่ไหม ฮะ
บุกกี
สิบหก
บุกกู
ธันวาคมเนี่ยจะออกตัวไหนลูก ฮะ เป่าดู ฟังบ่แม่สิลำแม่สิลำให้ฟังฟังบอก
โอดำ
โอโอะยำโอ้ยลูกข่อยลำว่าโอะยำได้ โอะยำ ลาสายลมวอยยืนคอยอาย ตั้งแต่เช้าจนสาย ยืนรออายอยู่ริม เขื่อน สายน้ำสั่นสะเทือน เหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล้น กองมา จนน้ำตาน้องแก้ม แนมดูทางบ่เห็นไง เมิดอะไรใจโทโท
อัน ตะอา
ย่อมือ เจ็บน้ำตา หน้าแฟนแฟนเออเออเออ เออ เออเออ คนงาม เออ เพื่อนลำปาวผู้บ่าวน่ะให้มาเจอ น้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาไอเห็น ล่องลอยแล้วหัวใจแทบขาดกระเด็นใส่น้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นแต่ใจน้องร้อนสวง หนุ่มเมืองน้ำดำไอ้ทำให้ช้ำลงแด อายนัดไปที่แค่สมัยสำนีแล้วเนาะค่ะเนาะ นัดอิหยังเกาะ อิหยังเกาะเขื่อนลำปาว